ของอ่ะพี่ไบร์ทขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ขอบคุณมาก
นี่ ตากล้องมาช่วย
ใช่จากตากล้องถ่ายภาพกลายมาเป็น
มาช่วยใช่ มาช่วยจัดลีดกันเลยช่วยยกเก้าอี้กันขอบคุณครับ
ใช้แรงงานใช้แรงงานขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยถ้าแม่ คือแม่คงเห็นแหละแม่ก็คงดีใจวันนี้น้องๆก็มาทำข่าวกันเนาะแล้วก็มีพวงหรีดที่มาร่วมไว้อะไรแม่เยอะเลย
อืม
ค่ะ
ณวันนี้ความในใจยังไงบ้างคะ
ก็คิดถึงนะ คิดถึงมากๆเลย
เชื่อว่าคุณแม่น่าจะภูมิใจในตัวพี่ไบรท์มาก
ก็มันก็คงเป็นความคิดถึงอะค่ะ คือ การจากลาทุกการจากลามันก็เจ็บปวด มันก็ทุกข์ทรมานทางใจ ยิ่งมันเป็นการจากลาจากคนที่ เรารักที่สุดแล้วด้วย มันก็คง เจ็บปวดกับทุกข์ แบบทวีคูณ แต่จริงๆถ้าเกิดแบบมองในทางกลับกันนะคะบางทีไบร์ทก็คิดนะว่า ไบร์ทอะบอกลาแม่คนเดียว แต่แม่ต้องบอกลาคนที่แม่รักอะ ทั้งหมดเลย ก็คิดว่าเออจริงๆแล้ว แม่ก็อาจจะยากกว่าเรา ลูกสองคนพ่ออีกหนึ่งคนไหนจะ น้องๆของแม่อีกใช่ไหมคะ ก็ ก็คงต้องใช้เวลาค่ะแต่จริงๆ ยินดีกับแม่นะคะที่ที่เขาจะได้ไม่ต้องแบบเจ็บปวดไม่ต้อง ทุกข์ทรมานจากอาการปวดจากโรคมะเร็งอีกต่อไป
จริงๆที่ผ่านมาคุณแม่สู้และเข้มแข็งและต่อสู้กับมันยังไงบ้าง
ยี่สิบปีอะค่ะแม่เป็นมะเร็งยี่สิบปีแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่ได้พักช่วงที่รักษาแบบเข้มข้นหนักหน่วงผ่าตัดใหญ่ ช่วงฟื้นฟูช่วงที่แบบสบายดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงประมาณสัก สองสาม ปีหลังมานี้เนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงของการพักผ่อนเนี่ยมันจะแบบสั้นกว่าช่วงอื่นๆมันจะมีแค่ช่วงการรักษาที่ยาวนานกับช่วงของการฟื้นฟู ที่ที่ทอดเวลาออกไป แต่แม่ก็แม่ก็คือแม่ค่ะ ไม่เคยร้องไห้ ถ้าเขาจะร้องไห้นี่เขาจะร้องไห้เพราะว่า เขาเจ็บเขาปวดคือร้องไห้ด้วยเรื่องเฉพาะหน้า แต่เขาไม่ได้ร้องไห้ว่าฉันเป็นมะเร็งฉันกำลังจะตายอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ผ่าตัดใหญ่ๆเนี่ยในช่วงยี่สิบปีเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่อย่างเดียวเลยนะคะที่ต้องเอาอวัยวะออกไปแล้วก็เอาอวัยวะอย่างเช่นเอาลำไส้มาต่อเป็นถุงปัสสาวะที่อยู่หน้าท้องเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณสามครั้ง นอกนั้นก็มีผ่าตัดแบบเล็กๆอีกมากมาย อืม ก็ แม่ก็อึดมากอะค่ะแม่ก็เข้มแข็งมากอะแล้วเราก็ ผ่านมันมาได้ทุกครั้ง จนมันมาถึงครั้งนี้แหละ ที่แม่เข้าโรงพยาบาล นานที่สุดเลย หกเดือนเกือบเกือบหกเดือน ตอนที่เข้าโรงพยาบาลเราก็ คือทุกครั้งอ่ะเราเราคิดทุกครั้งนะแม้กระทั่งตัวแม่เองไปว่าเขาเขาก็คิดแหละเขาเขาก็รู้เพราะว่าเหมือนเรา ผ่านเส้นของ ความตายถ้าพูดกันตรงๆอ่ะมาหลายรอบ พอมารอบนี้ ก็คิดแหละแต่ว่าเราก็แอบหวังว่ามันคงจะผ่านไปได้เหมือนทุกๆครั้งเพราะตอนที่แม่เข้าโรงพยาบาลรอบนี้เนี่ยคือแค่เป็นไข้อย่างเดียวแล้วก็คิดว่าเออน่าจะติดเชื้อแต่ปรากฏว่า มันก็ มีเรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมายที่เราต้องกู้กันขึ้นมา จนกระทั่งช่วงหลังก็คือ คุยกันกับคุณหมอว่า เอาเป็นว่าให้แม่สบายที่สุดดีกว่า ไม่ทุกข์ทรมานกับการปวดดีกว่ารวมถึงไม่เจาะนู่นเจาะนี่หรือไปทำหัตถการอะไรที่ทำให้แม่เขาต้องแบบเจ็บซ้ำอีก เขาก็จะได้แบบ พักสบายๆดังนั้นช่วงท้ายก็คือก็คือการพักแบบสบายๆอย่างแท้จริงอะค่ะ
ได้คุณแม่ได้พูดอะไรกับพี่ไบร์ท สุดท้ายไหมคะหรือว่าพี่ไบร์ทได้พูดบอกอะไรกับคุณแม่
ไบร์ทคุยกับแม่ทุกวันนะคือไบร์ทกับแม่สนิทกันมากเนี่ยแม้กระทั่งเมื่อกี้อะตอนที่ไบร์ทบอกกับแม่ไบร์ทยังบอกว่า แซวแม่ว่าเนี่ยแม่เห็นไหมนะแม่เป็นเซเลบนะเนี่ยไบร์ทชอบแซวเขานักข่าวมาเต็มเลยอะไรเงี้ย พวงหรีดเต็มเลยแม่เห็นไหมไบร์ทก็คุยบอกตลอดดังนั้นช่วงที่แม่อยู่โรงพยาบาลนะคะ คือทางการแพทย์เนี่ยเขาจะเชื่อว่าถึงแม้ว่า จะหลับตาตลอดเวลาดูเหมือนหลับแต่ว่าหูเนี่ยมันจะเป็นประสาทสัมผัสสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ดังนั้นเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาได้ยิน ไบร์ทก็จะพูดนู่นนี่เล่าให้เขาฟังอย่างวันที่ไปงานแถลงข่าวโดราเอมอนโนบิตะชิซุกะอะไรเนี้ยไบร์ทก็เล่าไบร์ทยังซ้อมพากย์เสียงให้เขาฟังเลยเนี่ยแม่เหมือนไหมแล้วแม่เป็นอะไรดีให้แม่เป็นโดเรมอนแล้วกันนะเพราะว่าแม่มีกระเป๋า
กระเป๋าหน้าท้อง
มีกระเป๋าหน้าท้องกระเป๋าวิเศษอะไรอย่างเนี้ยก็แซวเขาก็พูดกับเขาทุกวันนะคะแต่ว่าเพียงแต่ช่วงหลังๆนี่ ก็ก็ไม่ค่อยมีแรงที่จะพูดโต้ตอบกับเราละ
แล้วจริงๆเขาโต้ตอบกลับมายังไงบ้างครับเวลาเราเล่าให้ฟัง
ปฏิกิริยา
ยิ้ม
อืม
ยักคิ้ว
อืม
พยักหน้า
อืม
อะไรไม่เอาก็จะส่ายหน้า
อืม
ยิ้มเนี่ย รอยยิ้มแม่นี่แหละที่ทำให้แบบ มันผ่านไปได้ในแต่ละวัน แม้กระทั่งวัน วันจากกันน่ะ เขาก็ยิ้มให้
อืม
เรา
ก็คือเป็นยิ้มยิ้มสุดท้ายที่ทำให้รู้สึกเป็นความทรงจำที่ดี
ตอนที่เราถอดเครื่องทั้งหมดออกแล้วอะค่ะ มองไปที่เขาอะ ก็คือเขายิ้มให้ เขาไม่รู้สึกตัวแล้วล่ะค่ะตอนนั้นก็ก็คือเราถอดเครื่องอะไรเสร็จหมดละ อืม โตก็เห็นเนาะ ก็คงเป็นการจากไปแบบที่แม่อยากจะบอกเราว่าคนที่อยู่ต่ออะ แม่ยังยิ้มเลยลูกก็ต้องยิ้มอืม
เชื่อนะเชื่อว่านะวันนี้พี่ไบร์ทได้ทำเต็มที่เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้
ก็
ไบร์ทเต็มที่ที่สุดมากค่ะไบร์ทเต็มที่มาโดยตลอด ทุกครั้งของการป่วยแม่ทุกหัตถการนะเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกนฉายแสง อะไรเงี้ยค่ะไบร์ทเลิกรายการก็คือถ้าวันไหนแม่มีนัดหมอเนี่ยไปด้วยทุกครั้งช่วงที่แม่เข้าโรงพยาบาลนี่ก็คือ เลิกรายการไปก็ไปทุกวัน ไปคุยกับคุณหมอไปดูแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่กับเขาตลอด
พี่ไบร์ทตลอด ยี่สิบ ปีเราได้เห็นความเข้มแข็งของผู้หญิงคนนี้ยังไงบ้าง
ไบร์ทว่าเขาเข้มแข็งเกินกว่าที่ใครจะนึกถึงอะค่ะไบร์ทเองไบร์ทยังนึกว่าโอ้โห
ถ้าเป็นตัวเราเอง
ใช่แล้วไบร์ทก็เอาจริงๆตอนที่ไบร์ทบอกเขาเมื่อเมื่อไบร์ทรู้แล้วว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้าย ไบร์ทบอกเขาว่าเออขอให้ไบร์ทอะ เข้มแข็งได้ครึ่งหนึ่งของแม่ เพราะเขาแบบ เก่งมากๆจริงๆ
อย่างพี่โตอยู่ข้างๆตลอด
ผม ถ้าคำถามเมื่อกี้ถามผมว่าไบรท์เต็มที่กับคุณแม่หรือเปล่าผมบอกเลยว่าผม ผมภูมิใจในตัวเขามากเขาเขาเต็มที่มากๆแล้ว ทุกหัตถการทุกๆครั้ง ไบรท์เข้าด้วยทุกครั้งไบรท์นั่งเฝ้าทุกครั้ง จะสแกนชั่วโมงหรือจะสแกนใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงไบรท์จะนั่งรอข้างนอกทุกครั้งไบรท์จะติดหนังสือพิมพ์ไปอ่านนั่งรอข้างนอก ทุกๆยาที่คุณแม่ต้องรับประทาน ไบรท์รู้ไบรท์รู้ว่าคืออะไรไบรท์รู้ว่ากินเพื่ออะไรเพราะอะไรไบรท์รู้ทุกอย่าง ฉะนั้นสำหรับผมผมผมภูมิใจกับเขามากเพราะว่าผม เหมือนที่แม่พูดอะครับคือความผมว่าความกตัญญูที่เขามีให้กับคุณแม่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นพรกลับสู่ตัวเขาเองครับ
ได้มีคำพูดให้กำลังใจกันบ่อยไหมคะพี่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ผมว่ามันเป็นการ การเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับการการการเจอความยากลำบากเนี่ย ตัวไบรท์เองต้องเรียนรู้ในการ ต้องรับมือกับความ เจ็บปวดความจากลาผมเองก็ต้องเรียนรู้เติบโตไปด้วยกันกับการที่เราต้องอยู่ข้างๆคนคนหนึ่งเราต้องเราควรทำอะไรเราควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ มันก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ ที่โตไปโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็พูดกันตลอดว่า ว่ามองไปข้างหน้านะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะอะไรครับผม
อืม
เดี๋ยวจะผ่านไปด้วยกันนะครับ
หลังจากนี้ก็จะดูแลกันเต็มที่
ครับ ต้องดูแลกันดูแลกันอยู่แล้วครับแล้วผมคิดว่า ผม เหมือนที่คุณแม่พูดอะครับว่า คือถ้าเราเป็นคนดีความดีก็จะคุ้มครองเราถ้าเราเป็นคนกตัญญูความกตัญญูเหล่านั้นก็จะเป็นพรกลับมาสู่เราในในฐานะลูกด้วยครับผมก็ ก็ดูแลกันต่อไปครับก็ คือ เรื่องนี้เป็นเป็นวันแรกหลังจากที่คุณแม่จากไปครับก็ไบร์ทเขารักมากเขาก็เขาก็ต้องเขาจะเจ็บปวดคิดถึงมากมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาครับแต่เราก็ต้อง ก็ต้องอยู่ด้วยกันครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยค่อยดีขึ้นครับผม
ก็คงคงต้องใช้เวลาค่ะ ก็ แต่ก็บอกแม่นะ
อืม
บอกบอกเอาไว้แล้ว ตั้งแต่วันสุดท้ายอะค่ะ บอกว่าถ้าแม่เห็นลูกร้องไห้เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันร้องไห้เพราะว่ามันเศร้า มันร้องไห้เพราะว่ามันสูญเสีย
อืม
แต่แม่เนี่ยต้องเอาใจช่วยลูกนะ ให้ลูกผ่านมันไปได้ ไบร์ทบอกเขาอย่างอันเนี้ยประมาณ สองสาม ครั้ง เพราะไบร์ทกลัวว่าเดี๋ยวเขามาเห็นไบร์ทร้องไห้ เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าร้องไห้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ร้องไห้เพราะคิดถึงแม่ ร้องไห้เพราะว่าก็มันเศร้าอะค่ะแม่
อืม
ก็บอกอย่างเงี้ย บอกเขาไว้
อืม อืมแล้วอย่างในส่วนงานของพี่ไบร์ทเองเราจะกลับไป เริ่มแบบว่าเพราะก่อนหน้านี้คือเราขอลางานมาเพื่อที่จะอยู่กับคุณแม่
ค่ะ
เราจะกลับไปยังไงบ้างวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวคงรอให้งานทั้งหมดเสร็จก่อนนะนะคะ ทั้ง ใบสวดเจ็ดวัน แล้วก็เผาวันรุ่งขึ้น
อืม
ก็จะลอยอังคาร ก็เดี๋ยวดูว่าถ้าสภาพจิตใจพร้อมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่ก็คงอยากเห็นให้ไปทำงานแหละ
อืม
อืมอยาก
ค่ะ
เห็นเห็น
บอกอะไรกับคนดู
เพราะปกติแม่เป็นแฟนข่าว
เออเพราะเห็นเพราะเห็น
แม่ดูรายการทุกวันตอนเช้า
เห็นพอพี่ยุทธลงพี่ยุทธลงรูปแล้วเราก็เข้าไปขอบคุณพี่ยุทธว่าขอบคุณที่พี่ยุทธ มาทันคุณแม่
อ่าใช่
อืม
คือวันที่พี่ยุทธ ออกจากเรือนจำอะค่ะ มันเป็นเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยไบร์ทเจอกันกับพี่ยุทธ แล้วก็บ่ายวันนั้นน่ะไบร์ทไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคุณแม่เลย แล้วพี่ยุทธก็ตามมาเยี่ยมแม่ในวันแรกที่พี่ยุทธออกมาจากเรือนจำเลย ซึ่งอันเนี้ย ไบร์ทบอกพี่ยุทธว่าไบร์ทขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วช่วงนั้นเนี่ยแม่เขายังพอแบบสื่อสารได้ ตอนแรกกับแม่หลับ พอพี่ยุทธเข้ามาใช่ไหมคะ พี่ยุทธก็แบบจับแขนแม่ แล้วก็บอกว่า แม่ครับ ผมสรยุทธ์นะครับ อย่างนี้ด้วยเสียงพี่ยุทธใช่ไหมคะ แม่ก็ลืมตาขึ้นมา
อืม
อืม แม่ลืมตาขึ้นมาจริงๆนะ
แฟนคลับตัวจริง
จริงๆค่ะ อืม แม่ลืมตาขึ้นมา สักพักหนึ่งพี่ยุทธก็พูดอีก ผมสรยุทธ์นะครับแม่ ปรากฏว่า ยิ้ม
อืม
แม่ยิ้มให้พี่ยุทธเลย แม่ครับ ผมออกมาแล้ว แม่ไม่ต้องห่วงนะ ผมมาช่วยน้องแล้ว น้องไม่เหนื่อยแล้วนะ แม่ก็ยิ้มอย่างนั้น แล้วก็พยักหน้า สามที แล้วก็สักพักหนึ่งอะค่ะ หลับ หลับไป เหมือนเขามาแวบหนึ่งอะ ถูกปลุกขึ้นมาว่ามาแป๊บหนึ่ง ก็พี่ยุทธก็เลยบอกว่า โอเค ไม่กวนแม่แล้วดีกว่า เพราะเดี๋ยวปลุกอีกแม่ก็แบบตื่นขึ้นมาอีก ก็คือตั้งแต่บ่ายวันอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นคือวันจันทร์ใช่ไหมคะ แม่ก็เริ่มแบบหลับมากขึ้น มากขึ้น อืม ยังแซวกันอยู่เลยว่าแม่รอพี่ยุทธหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ใบบอก สิบสี่มีนาพี่ยุทธออกมาแล้วนะคะแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ยังแซวกันอยู่เลย แล้วก็วันที่ เมื่อวันอังคารเนาะ
อืม
วัน วันสุดท้ายของแม่ค่ะ พี่ยุทธก็มาใน ในช่วงเวลาสุดท้ายพอดี เอาจริงอ่ะไบร์ทกำลังแบบ โฮแบบหนักเลย พี่ยุทธเปิดประตูเข้ามา ก็ มากอด มาพูดปลอบใจ แล้วก็ได้มาบอกลาแม่ด้วยค่ะ ในวันสุดท้าย
พี่ไบร์ทอยากขอบคุณใครกำลังใจที่ส่งมาให้พี่
คือไบร์ทอยากขอบคุณตั้งแต่คุณหมอ ทุกๆท่านนะคะ ที่ดูแลแม่มาเป็นอย่างดี ในทุกๆช่วงของการรักษาเลย อยากขอบคุณพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล เจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยที่แม่ได้ไปใช้บริการ ไบร์ทอยากขอบคุณจากใจมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถึงแม้ว่า เอ่อ ท้ายสุด ด้วยตัวโรคเราเอาชนะมันไม่ได้ แต่ทุกๆครั้งทุกๆหัตถการรวมถึงการวินิจฉัยของคุณหมอเนี่ย มันก็ทำให้ แม่เขาได้มีเวลาอยู่กับเราเพิ่มมากขึ้นในทุกๆ ในทุกๆช่วงอะค่ะ ดังนั้นตรงนี้ไบร์ทขอบคุณคุณหมอทุกๆท่าน แล้วก็คณะแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลรามาธิบดีทุกๆคนนะคะ อันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนข่าว แฟนรายการ ที่ติดตามให้กำลังใจไบร์ทมาโดยตลอดอวยพรคุณแม่ แบบทุกช่วงอะเวลาที่ไบร์ทลงรูปเขาแล้วมีคนมาอวยพรให้แม่หายเร็วๆไบร์ทเล่าให้แม่ฟังตลอดนะ แม่ดูสิคะแม่เนี่ยเห็นไหมใน ไอ จี ลูกเนี่ยคนมาอวยพรแม่เต็มเลยให้แม่หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ไบร์ทก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่ส่งมาในทุกๆช่องทางเลย มัน มันมีความหมายนะ แล้วก็ มันมากมาย แม้กระทั่งจนถึงวันนี้แม่ไม่อยู่แล้วก็ กำลังใจก็มาต่อเนื่องก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
เห็นว่าเงินทำบุญก็จะส่งมอบต่อด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คือเงินทำบุญเนี่ยเนื่องจากว่าแม่ทุกครั้งของการป่วยของแม่ตลอด ยี่สิบ ปีอะค่ะเอ่อแม่รักษากับโรงพยาบาลรามาธิบดี ไบร์ทก็คิดว่าอยากจะให้แม่เป็นสะพานบุญเพื่อที่จะ ต่อยอดออกไปให้คนที่อยากจะมาร่วมไว้อาลัยกับแม่หรืออยากจะมาร่วมทำบุญกับแม่ค่ะ ได้ใช้โอกาสตรงเนี้ยบริจาคเงินเข้ามูลนิธิรามาธิบดีซึ่งมันจะเป็นมันมีหลายโครงการนะคะแต่ว่าโครงการที่ไบร์ทคุยกับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิไว้ก็คือผู้ป่วยยากไร้โรคมะเร็งก็คือเป็นคนที่เป็นมะเร็งเหมือนกับแม่แต่เขาไม่มีเงินที่จะรักษา ซึ่งไบร์ทเข้าใจความทุกข์ทรมานของ ของผู้ป่วยกลุ่มนี้เลยอะว่าเขาจะทุกข์ทรมานแค่ไหนป่วยกายก็มากพอแล้วเงินจะรักษาก็ยังไม่มีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้แม่เนี่ยเป็นสะพานบุญถ้าใครอยากจะแสดงความไว้อาลัยกับแม่หรือว่าอยากจะร่วมทำบุญกับแม่ก็คือร่วมบริจาคผ่านทางมูลนิธิรามาธิบดีได้เลยค่ะ ที่ที่ที่ในงานก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยเอออยากจะให้กับทางครอบครัวค่ะเงินจำนวนที่ให้กับทางครอบครัว ไบร์ทก็คุยกับทางวัดเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าไบร์ทก็เอาไปทำบุญต่อเช่นกันอย่างเช่นจะไปซื้อเก้าอี้ที่สำหรับให้คนนั่งฟังธรรมหรืออาสนะสงฆ์ที่พระจะมานั่งแล้วก็เทศสอนคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะให้มันเกิดผลตรงส่วนเนี้ย ให้แม่ได้เป็นสะพานบุญแล้วก็ ทุกคนก็ได้ทำบุญร่วมกันกับแม่ด้วย
ขออนุญาตถามเรื่องลอยอังคารเนาะพี่ไบร์ทตั้งใจจะไปลอยที่ไหนอะ
เนี่ยยังยังไม่ได้คุยกันในครอบครัวเลยค่ะว่าว่าจะที่ไหนยังไงกันดีแต่ว่าแม่พื้นฐานเป็นคนเรียบง่าย คืออะไรก็ได้ขอให้มันเรียบให้มันง่ายเขาเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเราก็คงไม่ไม่ ไม่ได้แบบต้องไปถึงตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวคงดูที่ที่เรียบง่ายที่สุดตามตามที่แม่เขาเป็นมาโดยตลอดใช่ค่ะ
โอเคนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ค่ะพี่ไบร์ท แต่
ขอบคุณครั
มากนะขอบคุณทุกคนนะคะ
บ พี่เก๋
เดี๋ยวยืน insert ยืน insert